สวัสดีค่ะ วันพุธวันที่ สิบ เดือนพฤษภาคมนี้ก็คือตอน เกือบหนึ่งทุ่มแล้วนะคะ วันนี้ก็มาอัดคลิปลงโซเชียลทีหนึ่งนะคะ วันนี้มาแนะนำสินค้าแบรนด์อาจารย์สมพรนะคะทำจากข้าวสังหยุดของจังหวัดพัทลุงภูมิใจมากค่ะ ที่เป็นส่วนหนึ่งและทำข้าวสังหยุดพัทลุงเราให้คนรู้จักทั่วโลกว่าข้าวสังหยุดสามารถทำตัวมาสก์เคราตินได้ และก็คือ ยืดผมได้นะคะ วันนี้ก็คือสามารถแล้วก็คือข้าวเผือกผมด้วยได้นะคะ วันนี้แบรนด์อาจารย์สมพรมีกว่า สามสิบ ตัวมีตั้งแต่น้ำยายืดผมครีมโกกผมสีผมพิงออร์แกนิก และข้อสนิมสุดปัง แล้วก็คือที่ปังที่สุดตัวนี้คือจะเป็นบัวตอบสิบอ่าเส้นผม แล้วก็มีตั้งแต่คือช่างเสริมสวยแล้วก็คือทุกคนนะคะ วันนี้โปรอาจารย์สมพรนะคะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนค่ะ ขอให้รวยปังๆนะคะ ให้สมพรปากเป็นปากอาจารย์ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จน แล้วก็มีความรักครอบครัวที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีที่สำคัญที่สุด มีเพื่อนบ้านที่ดี คู่คิดที่ดี ความรักที่ดี สุขภาพที่ดี ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จน ใครคิดร้ายขอไปทางซ้ายทางขวา มีแต่โชคแต่ลาภค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ